สวัสดีครับนักเรียนทุกคนอยู่กับครูบูมใน Aksononlearn นะครับอ่าอยู่กับครูบูมแบบนี้นะครับจะเป็นวิชาอะไรไม่ได้นอกจากวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมแล้วสิ่งที่นักเรียนจะต้องนำมาด้วยก็คือสิ่งนี้นะครับ หนังสือคณิตศาสตร์ป .หนึ่ง เล่มหนึ่งของอักษรเล่มนี้นั่นเองนะครับ เอาละครับนักเรียนครับ ตามที่คาบที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการบวกเลขนะครับโดยใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนรวมและส่วนย่อยมาคาบนี้ครับนักเรียนครูบูมจะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดนะครับการบวกเลขโดยใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนรวมและส่วนย่อยนะครับสำหรับผลบวกที่ไม่เกินยี่สิบเท่านั้นนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่านักเรียนดูตามครูบูมเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ในแบบฝึกหัดชุดที่สองครับนักเรียนโจทย์ครับบอกว่า หาผลบวกโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม นี่นักเรียนครับ ถ้าเรามาดูโจทย์ข้อหนึ่งกันนะครับ ดูแค่นี้ก่อนนะนี่ดูตามที่ครูบูมวงไว้ก่อน ห้าบวกหกเท่ากับเท่าไหร่แบบนี้ครับนักเรียนถ้าทำแบบนี้เลยเนี่ยมันจะทำยากนิดนึง อ่าวิธีทำนะครับให้เราสังเกตตรงนี้ตรงนี้มีเลขหกเนาะมีเลขหก นักเรียนลองนึกดูครับหกเนี่ยต้องบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่จึงจะเป็นสิบครับนักเรียน อ่าหกต้องบวกเพิ่มอีก สี่ถูกต้องไหมครับเก่งมากนะครับต้องบวกเพิ่มอีกสี่จึงจะกลายเป็นสิบ ดังนั้นเลขห้าตรงนี้ครับนักเรียน เราจะมองเขาเป็นส่วนรวมครับเราจะทำการแยกเขาเป็นส่วนย่อยส่วนที่หนึ่ง เราจะแยกเขาเป็นเลขสี่ครับ ส่วนนี้จะเอาไว้รวมกับหกให้กลายเป็นเลขสิบครับผม อีกส่วนหนึ่งครับนักเรียนแน่นอนส่วนที่หนึ่งเป็นเลขสี่ไปแล้วส่วนที่สองต้องรวมกับเลขสี่ได้เลขห้าก็คือเลขหนึ่งตรงนี้นะครับนักเรียนนะอ่าตรงนี้ต้องเป็นเลขหนึ่งนะครับ จากนั้นครับนักเรียนบริเวณนี้ครับตรงที่ครูบูมกำลังระบายสีสีชมพูลงไปนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่าขั้นตอนที่หนึ่งเราแยกเสร็จแล้วนะแยกห้าเป็นหนึ่งกับสี่นะครับขั้นตอนที่สองครับนักเรียน ตรงเส้นประหรือที่ครูบูมกำลังระบายสีชมพูไปเนี่ยเรารวมตรงนี้ก่อน เรารวมตรงนี้เราจะได้เป็น สิบถูกต้องไหมครับตรงนี้เป็นสิบแล้วนะ จากนั้นนำสิบครับมาบวกกับหนึ่งตรงนี้ กลายเป็น สิบเอ็ดครับนักเรียนแบบนี้จะทำให้การบวกเนี่ยง่ายขึ้น นะครับผมเอาละ นี่ดังนั้นสี่บวกหกตรงนี้เราทำตามขั้นตอนเลยนะครับสี่บวกหกได้ สิบครับนักเรียนตรงนี้คือบริเวณที่ครูบูมกำลังระบายสีชมพูแบบนี้นะครับผม นี่ นะครับ แล้วก็เอาสิบมาบวกหนึ่งตรงนี้เป็นสิบเอ็ดนะครับดังนั้นห้าบวกหกเท่ากับ สิบเอ็ดนะครับนักเรียนแบบนี้ง่ายไหมครับ ง่ายนะครับ เราใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมเข้ามาเนี่ยทำให้การบวกของเราง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับนักเรียนเอาละครับตามครูบูมมาดูข้อสองกัน นี่เจ็ดบวกหกเท่ากับเท่าไหร่นะครับ อ่าอย่างที่ครูบูมได้อธิบายไปตอนต้นเนาะถ้าเราหาเจ็ดบวกหกเลยเนี่ยยากเกินยากเกินไปนะครับเราก็มาดูทีละตัวนะครับเลขหกตัวนี้เราจะใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนรวมส่วนย่อยเราจะมองเลขหกตรงนี้เป็นส่วนรวมนะครับนักเรียนเอาละครับ ทีนี้เราจะแยกเป็นส่วนย่อยอะไรดีล่ะ นี่ส่วนย่อยทั้งสองส่วนนี้จะเป็นอะไรดีล่ะนะครับเราก็ต้องมาดูตัวตั้งของเราตรงนี้เป็นเลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดตัวนี้ต้องบวกกับเลขอะไรจึงจะเป็นเลขสิบครับติ๊กตอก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  ปิ้งอ่าต้องบวกกับเลขสามจึงจะเป็นสิบนะครับดังนั้นส่วนรวมที่เป็นเลขหกตัวนี้ครับนักเรียนครับเราจะต้องแยกออกเป็นส่วนย่อยส่วนที่หนึ่งคือเลขสามครับ ส่วนย่อยส่วนที่สองตัวนี้มายังไงก็คือนำหกลบส่วนย่อยส่วนแรกนะครับหกลบสามก็จะได้สามแบบนี้ นะครับจากนั้นครับนักเรียนให้เรานำเอาเจ็ดกับสามนี่มา บวกกันก่อนนี่เพื่อให้เขาได้ เลขสิบนะครับ เจ็ดกับสามนี่บวกกันก่อนตัวนี้ได้เลขสิบ อ่าในสีชมพูครับตอนนี้มีค่าเท่ากับสิบนะครับผมตรงเส้นประรอเราแล้ว จากนั้นครับนักเรียนให้นำเอาสิบตรงนี้บวกกับ เลขสามตรงนี้ครับนักเรียนสิบบวกสามก็จะได้สิบสามครับนักเรียนครับดังนั้นเจ็ดบวกหกเท่ากับ สิบสามครับผมแบบนี้ง่ายไหมครับ ง่ายนะครับเป็นยังไงบ้างแบบฝึกหัดชุดแรกเสร็จไปแล้วสองข้อนะครับผมเอาละเราตามครูบูมมาดูข้อสามกับข้อสี่กันนะครับ นักเรียนคนไหนอยากจะทำล่วงหน้าสามารถทำไปก่อนได้เลยแล้วเดี๋ยวมาตรวจสอบคำตอบกับครูบูมอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เรามาดูข้อสามกันนะครับ เก้าบวกแปดเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียนนี่เก้าบวกแปดเท่ากับเท่าไหร่ เอาละครับ เราเห็นเลขเก้าตัวนี้นี่มีเลขเก้านะ แล้วเราก็มีเลขแปด นี่ข้อนี้นะครับนักเรียนครูบูมตัดสินใจให้เลขแปดตัวนี้เป็นส่วนรวมแล้วกำลังจะแยกเขาออกเป็นส่วนย่อยทั้งสองส่วนแบบนี้นะครับ ส่วนที่หนึ่งครับจะต้องมารวมกับเลขเก้าเราได้สิบ อ่าดังนั้นตรงนี้ต้องเป็นเลขหนึ่งครับ ที่เป็นเลขหนึ่งมันมีเหตุผลนะเพราะว่าหนึ่งตัวนี้ไปบวกกับเก้าเขาจะได้สิบ นะครับ พอส่วนย่อยส่วนแรกเป็นเลขหนึ่งแล้ว แปดครับส่วนรวมเป็นแปด ส่วนย่อยส่วนที่หนึ่งเป็นเลขหนึ่งครับ ส่วนย่อยส่วนที่สองก็คือแปดลบหนึ่งจะเหลือเลขเจ็ดครับนักเรียนครับ เอาละครับแล้วเราก็นำเอาเก้ามาบวกหนึ่งตัวนี้ได้ สิบครับผม อ่า จากนั้นให้เราเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้สิบนะครับบวกกับเจ็ด ก็จะกลายเป็น สิบเจ็ด นะครับดังนั้นเก้าบวกแปดเท่ากับ สิบเจ็ดนะครับนักเรียนง่ายไหมครับ ง่ายนะครับมีแค่นี้เนาะนี่ตามครูบูมมาดูข้อสี่เลยชึบชึบนี่ ห้าบวกแปดเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียนนี่ห้าบวกแปดเท่ากับเท่าไหร่เราใช้หลักการเดิมเลยนะครับ นี่เราจะแยกเลขห้า ซึ่งมันเป็นส่วนรวมเนี่ยจะแยกออกเป็นส่วนย่อย สองส่วน ส่วนที่หนึ่งจะต้องรวมกับเลขแปดแล้วได้สิบก็จะได้เลขสองออกมานะครับส่วนที่สองตัวนี้ก็จะกลายเป็นเลขสาม แบบนี้นะครับนักเรียนนะ เอาละครับแล้วเราก็ทำการบวกกันภายในเส้นประตัวนี้ก่อนนี่ติ๊ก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  สองบวกแปดได้เท่าไหร่นะครับมีอยู่สองนับเพิ่มไปอีกแปดหรือใครจะใช้การสลับที่การบวกก็ได้เป็นแปดบวกสองมีอยู่แปดแล้วนับเพิ่มไปอีกสองครับมีอยู่แปดนับเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเก้าครับนักเรียนนับเพิ่มไปอีกสองจะเป็นสิบนะครับนักเรียนครับ เอาละครับ พอเราได้ว่าก้อนนี้นะครับนักเรียนในเส้นประตัวนี้เป็นเลขสิบแล้วเรานำเอาสิบมาบวกกับเลขสามตัวนี้ครับ สิบบวกสามจะได้ สิบสามครับนักเรียนครับอ่าดังนั้นห้าบวกแปดเท่ากับ สิบสามแบบนี้นะครับเป็นยังไงบ้างง่ายเนาะ ง่ายนะครับอ่าเสร็จไปแล้วสี่ข้อนะครับนักเรียนตามครูบูมาดูข้อที่ห้ากันดีกว่า นี่ข้อที่ห้านะครับ เอาละ คราวนี้เป็นเลขอะไรเนี่ย เจ็ดบวกเจ็ดเลยทีเดียวนะครับเจ็ดบวกเจ็ด เราก็ทำการแยกเลขเจ็ดตัวนี้ออกเป็นส่วนย่อยส่วนที่หนึ่งนี่ตรงที่ครูบูมกำลังวงอยู่นะครับส่วนย่อยส่วนที่หนึ่ง และส่วนย่อยส่วนที่สองก็คือที่ครูบูมกำลังวงอยู่ตรงนี้ นะครับเอาละครับนักเรียนครับ แล้วส่วนย่อยส่วนที่หนึ่งตรงนี้รู้ได้อย่างไรว่าเป็นเลขสามครับ นี่เรามาดูที่ตัวบวกของเราตัวบวกเราคือเลขเจ็ดครับนักเรียน เจ็ดบวกอะไรเนาะจึงจะกลายเป็นสิบนะครับ เราพบว่าเจ็ดเนี่ยบวกสาม จึงจะกลายเป็นสิบครับดังนั้นส่วนย่อยส่วนที่หนึ่งของเลขเจ็ดตัวนี้ก็จะกลายเป็นเลข เลขเลขสามนั่นเองครับนักเรียนครับอ่าเลขสามนะครับจากนั้นเรานำเอาเจ็ดครับผมลบกับเลขสามตัวนี้ครับนักเรียน นี่สิ่งที่ครูบูมจะได้ก็คือได้เลขสี่มาเป็นส่วนย่อยส่วนที่สองตัวนี้นะครับ พอเราแยกส่วนรวมส่วนย่อยเสร็จแล้วนะครับครูบูมก็จะทำการจับคู่การบวกแล้วนี่เจ็ดบวกสามตัวนี้ เจ็ดบวกสามตัวนี้ได้สิบครับนักเรียนอ่าเจ็ดบวกสามตัวนี้ได้สิบครับนักเรียนนะ จากนั้นครูบูมนำเอา สิบตรงนี้นะครับนักเรียนบวกกับ สี่ตัวนี้อ่าสิบบวกสี่จะได้ สิบสี่แบบนี้ครับนักเรียนครับ ดังนั้นนะครับจึงเป็นข้อสรุปได้ว่าเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ครับนักเรียนนี่เป็นยังไงง่ายไหมง่ายนะครับแหมครูบูมบอกแล้วนะ เอาล่ะเรามาดูข้อหกกันข้อหก ข้อหกเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากข้อห้าอยู่นะครับนักเรียน นักเรียนลองสังเกตดูดีๆนะ แบบฝึกหัดตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้าที่เราทำมานะครับมันจะเป็นการบวกกัน โดยที่ตัวตั้งและตัวบวกเป็นเลขกี่หลักครับนักเรียน หนึ่งหลักเท่านั้นนะครับอ้าวอย่างดูข้อห้านี่เจ็ดบวกเจ็ดนะครับตัวตั้งมีหนึ่งหลักนะครับคือเลขเจ็ด ตัวบวกก็มีหนึ่งหลักนะครับคือเลขเจ็ดเห็นไหมครับแต่พอเป็นข้อหกแล้วเราจะเห็นว่า อู้ ตัวตั้งมีสองหลักตัวบวกมีหนึ่งหลัก อ่านักเรียนครับในกรณีที่เป็นการบวกระหว่างเลขสองหลักกับเลขหนึ่งหลักครับนักเรียนเราจะมีวิธีทำที่แตกต่างกันออกไปนิดเดียวครับดูตามครูบูมนะ ให้เรา โฟกัสที่เลขสองหลักก่อน เวลาเห็นโจทย์นะครับนักเรียนให้เรา ดูที่เลขสองหลักก่อนเลยนี่โฟกัสก็คือดูนะครับผมอ่าดูเน้นบริเวณนั้นนะครับให้เราดูไปที่เลขสองหลักก่อนเลยอ่า เลขสองหลักตัวนี้ครับนักเรียนแยกเขาออกเป็นส่วนย่อยครับ ส่วนย่อยส่วนที่หนึ่งนักเรียนคือเลขสิบ นี่เราจะต้องมีเลขสิบมารอไว้เลยนะครับนักเรียนนะ จากนั้นส่วนย่อยส่วนที่สองนะครับ อย่างตัวนี้เป็นสิบเอ็ดนะครับแยกมาส่วนย่อยส่วนที่หนึ่งเป็นเลขสิบแล้ว ส่วนย่อยส่วนที่สองตัวนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่าเราจะต้องแยกให้มีเลขสิบกับเลขอีกหนึ่งเลขนะครับเลขในหลักหน่วยนะ ขั้นตอนที่สองครับ พอเราแยกเสร็จแล้วนะแยกเป็นเลขสิบกับเลขหนึ่งนี่คือขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่สองครับนักเรียนให้เรานำเอา ตัวบวกนะครับไปบวกกับนี่ไปบวกกับเลขหนึ่งอ่าเลขในหลักหน่วยที่เราแยกออกมานะครับ สี่บวกหนึ่งตรงนี้เป็นห้า พอเราได้ห้าแล้วเรานำมาบวกกับสิบจะกลายเป็นสิบห้าครับนักเรียนเป็นไงบ้างครับง่ายไหมครับ ง่ายนะครับนี่หนึ่งบวกสี่เป็นห้า สิบบวกห้าเป็น สิบห้าดังนั้นนะครับสิบเอ็ดบวกสี่เป็น สิบห้าแบบนี้ครับนักเรียนครับ ง่ายไหมครับผม ง่ายนะครับอ่าแบบที่ครูบูมบอกถ้าเรามีเลขสองหลักให้เราดูที่อะไรก่อน ดูที่เลขสองหลักนั้นก่อนนะครับนี่ดูที่เลขสองหลักนั้นก่อนแยกส่วนย่อยเป็นสิบและแยกส่วนย่อยเป็น เจ็ดนะครับตัวนี้เป็นสิบเจ็ดก็เลยเป็นสิบบวกเจ็ดไงครับนักเรียน จากนั้นให้เรานำเอาเจ็ดกับสองเนี่ยรวมกัน เจ็ดกับสองครับนักเรียนรวมกันได้เก้านะครับผม อ่าสิบบวกเก้าได้ สิบเก้านะครับตัวนี้ก็สิบเก้าแบบนี้ครับนักเรียนเป็นยังไงบ้าง ง่ายนะ ง่ายนะครับผมเอาละครับ นี่เรามาดูแบบฝึกหัดในข้อแปดกัน อย่างที่บอกครับเป็นการบวกกันระหว่างตัวเลขหนึ่งหลักกับเลขสองหลัก ให้เราดูที่เลขสองหลักก่อนนี่ให้เราดูที่เลขสองหลักก่อนแยกเขาเป็นสิบ กับส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งนะครับนำส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งไปบวกกับตัวตั้ง นี่ก็จะได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสิบตัวนี้เป็นสิบเจ็ดนะห้าบวกสิบสองตัวนี้ได้ สิบเจ็ดนะครับผม เอาละครับไปต่อนะครับชืบ นี่ข้อเก้าบ้างนะครับเราทำแบบเดียวกันเลยตรงนี้เดี๋ยวครูบูมไปเร็วขึ้นนิดนึงนะครับผมอ่านักเรียนทำกันมา หลายข้อแล้วนะครับ สี่บวกสี่ตัวนี้ได้แปดนะครับผม อ่าแล้วเราก็เอาสิบมาบวกแปดใช่ไหมเป็นสิบแปดดังนั้นสิบสี่บวกสี่เป็น สิบแปดนะครับ อย่างเช่นข้อสิบเหมือนกันเนาะ ให้เราดูที่เลขสองหลักก่อนเลขสองหลักในข้อนี้ก็คือสิบหกเราจะแยกเป็นสิบกับหกนะครับนำหกไปบวกกับหนึ่งตัวนี้ได้เจ็ดครับ นำเจ็ดตัวนี้บวกกับสิบเป็น สิบเจ็ดครับดังนั้นหนึ่งบวกสิบหกตัวนี้ได้สิบเจ็ดครับนักเรียนแบบนี้ง่ายนะ ง่ายนะครับผมเอาละครับไปต่อนะครับ นี่ อีกสองข้อสุดท้ายของคาบนี้นะครับ อ่าแปดบวกแปดคราวนี้จะให้นักเรียนฝึกแยกกัน เราดูนะครับตัวนี้แปดตัวนี้เป็นส่วนรวมเนาะ อ่าตัวนี้มีเลขแปดมาบวกรอไว้แปดต้องบวกอะไรครับจึงจะกลายเป็นสิบครับนักเรียน แปดต้องบวก สองจึงจะกลายเป็นสิบนะครับอ้าวดังนั้นตรงนี้ ส่วนรวมคือแปดแยกมาส่วนย่อยคือสองส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งจะกลายเป็นเลข หกครับ นี่เราก็จะนำเอาสองบวกแปดตัวนี้ได้สิบก่อนนะครับนักเรียน จากนั้นครูบูมจะเอาสิบครับบวกกับหกตัวนี้จะเป็น สิบหกดังนั้นแปดบวกแปดเป็น สิบหกครับนักเรียนง่ายไหมครับ ง่ายนะครับ เอาละแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายของคาบนี้นะครับเป็นการบวกกันระหว่างตัวเลขสองหลักกับเลขหนึ่งหลัก ให้เราดูที่เลขอะไรก่อนครับนักเรียน สองหลักก่อนนะครับนี่สิบสามนะอ่าให้เราแยกเลขสิบรอไว้ การบวกเลขสองหลักมันจะไม่เหมือนกับหลักเดียวนะครับสองหลักคือแยกเลขสิบออกมาก่อน นะครับผมจากนั้นสิบสามเราแยกส่วนที่หนึ่งเป็นสิบแล้วส่วนที่สองก็จะเป็นเลข สามนะครับ นำเอาสามบวกหกตัวนี้ได้เก้านะครับผม เอาละเราก็นำเอาสิบบวกเก้าตัวนี้เท่ากับ สิบเก้านะครับผมดังนั้นสิบสามบวกหกได้ สิบเก้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนสำหรับคาบนี้เราก็ได้ฝึกทำแบบฝึกหัดนะครับการบวกเลขโดยใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมมาแล้ว อย่าลืมนะครับเราจะต้องกลับไปทบทวนเนื้อหาในคาบเรียนนี้กันโดยใช้หนังสือคณิตศาสตร์ป หนึ่ง เล่มหนึ่งของอักษรนะครับและอ่านทำความเข้าใจล่วงหน้าเพื่อเตรียมที่จะมาเรียนกับครูบูมในคาบถัดไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education